สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ หนุ่มศรรามเปิดภาพพัฒนาการน้องวีจิ บอกเลยช้าแต่ชัวร์พัฒนาการล่าสุดปรบมือให้รัวๆค่ะ จากกรณีที่มีการถกเถียงกันในเรื่องพัฒนาการของน้องวีจิ ลูกสาวหนุ่มศรรามกับกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หลังจากที่สาวกุ้งพลอยนั้นได้ออกมาไลฟ์สดขอทวงลูกคืน หลังพบว่าลูกพัฒนาการช้ายังพูดไม่เป็นประโยค จนกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โต ล่าสุดหนุ่มศรรามได้โพสต์คลิปน้องวีจิพูดตามคุณย่าในเรื่องของสีได้เป็นคำๆแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าน้องเก่งมากขึ้นเลยล่ะค่ะ ในขณะที่หนุ่มระบุแคปชั่นว่า ช้าแต่ชัวร์ค่ะวีจิ #ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี #ซามูไรพ่อลูกอ่อน #ติดดินแต่บินได้ #สองกายหัวใจเดียว #STVG #SaveVG @ศรรามแฟนคลับท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับเข้ามาชื่นชมและให้กำลังใจน้องวีจิจำนวนมากเลยล่ะค่ะอาทิซื้อน้องบองมาให้น้องเล่นค่ะ น้องพูดอะไรน้องบองจะพูดตาม แล้วน้องจะพูดบ่อยขึ้นลองดูนะคะ เดี๋ยวก็ชัด แล้วจะพูดไม่หยุดค่ะ เย้น้องเริ่มพูดแล้วดีใจกับคุณหนุ่มด้วยค่ะ เก่งมากวีจิ รอหนูพูดมานานแล้วดีใจจังเลย พูดเก่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพูดจนคุณพ่อรำคาญเชื่อสิ พูดได้แล้วลุ้นน้องพูดทุกวันเก่งจังเลยลูก น่ารักจังเลย พูดเก่งแล้ว น่ารักจัง พอพูดได้คราวนี้จะพูดไม่หยุดเลยค่ะ น่ารักมากๆนะคะ น้องวีจิ เป็นกำลังใจให้ทั้งวีจิและคุณพ่อเลยนะคะ ค่อยๆฝึกพูดเป็นคำๆก่อนนะคะ น้องจะได้จำง่ายขึ้น วันนี้หนูเก่งมากๆ อีกแป๊บจะได้ยินเสียงหนูทั้งวันเลย เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ